สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ เมื่อเจอกับเสียงนี้ก็จะรู้ค่ะ ว่าเรามาเจอกันอีกแล้วกับการแนะนำหรือว่าการรีวิวสินค้านะคะ วันนี้พี่แนะนำ Kate Spade ใบนี้มาฝากกันนะคะ ส่วนตัวชอบสีแนวนี้มากๆ มันรู้สึกว่ามัน match เข้ากับเสื้อผ้าได้หลากหลายรูปแบบ แถมใบนี้เนี่ยหูหรือว่า top handle ของเขาเนี่ยมันจับกระชับมือ สายยาวก็มีนะคะ ถอดแล้วก็ปรับสายได้ เดี๋ยวพี่แอพาชมรายละเอียดทั้งการตัดเย็บรูปแบบในมุมต่างๆ ทั่วทั้งใบเลย เรามาเริ่มกันที่มุมมอง ส่วนตัวเมื่อมองเข้าไปเราจะเห็นลักษณะของกระเป๋าใบนี้ น้องมีขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะคะ กระกระเป๋าใบนี้เนี่ยความกว้างอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ เก้า นิ้ว กระเป๋าสตางค์ใส่ได้ไม่มีปัญหา โทรศัพท์ไม่มีปัญหานะคะ มีซิปบน มุมมองจากด้านใน ด้านนอก ด้านหลัง เดี๋ยวพี่พาชมทุกส่วนเลยค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขาเนี่ย ถ้าถามส่วนตัวว่าใส่โทรศัพท์ได้ไหม พี่มองว่ามันใส่ได้ในกรณีที่เคสของเรามันไม่ได้หนาจนเกินไปนะคะ บางทีเคสหนาแล้วเราจะใส่ลงไปเหมือนกับการยัดมันลงไปบางครั้งเนี่ย กระเป๋าเราอาจจะเสียรูปทรงไปได้ การตัดเย็บของแบรนด์นี้เนี่ยพี่แนะนำเลย Kate Spade เป็นแบรนด์ที่คนไทยไม่ค่อยพูดถึง แต่ดีไซน์รูปแบบการใช้งานของเขาโอเคเลยค่ะ ตรงก้นของน้องมีปุ่มกันเปื้อนมาทั้งสี่มุมเลยนะคะ อันนี้พี่แอพยายามจะซูมให้เห็นว่าเขาตัดเย็บฝีเย็บของเขาเนี่ยเนียบ ซิปตัวนี้เป็นซิปบนนะคะ แล้วก็มีหนังสำหรับจับตรงหัวซิปไว้ให้ด้วย มาพร้อมกับสายยาว สายยาวเป็นลักษณะสายหนังที่เป็นหนังเกรนคือหนังแข็งๆ แล้วก็ material ตรงตัวห่วง ตัวซิปจะเป็นสีเงินนะคะ มีปุ่ม มีรูสำหรับการปรับระดับได้ให้ตามสรีระของผู้ใช้นะคะ เส้นนี้ทั้งสองด้านจะใช้งานลักษณะเดียวกันก็คือกดปุ่มเข้าไปลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สองด้านในกรณีของห่วง ส่วนตัวห่วงลักษณะแบบนี้ก็ใช้งานได้ดีค่ะ น้ำหนักเบา ถ้าเพื่อนๆสังเกตเขาจะแตกต่างจากห่วงของแบรนด์โค้ดนะคะสำหรับ Kate Spade เดี๋ยวพี่พาดูภายในค่ะ ภายในจะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้มาพร้อมกับคู่มือของแบรนด์เขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะคือมีหลายๆภาษาอยู่ในนั้น เดี๋ยวเรามาดูข้างใน อันนี้พี่เปิดให้ดูโดยละเอียดนะคะ จะมีซิปมาหนึ่งช่องด้วย ตรงด้านข้างของตัวกระเป๋า อ่ะนี่ค่ะ ก็ ใส่ของได้นะคะ มันไม่ได้เย็บจนตื้นเกินไป ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ คือลักษณะของ Kate Spade ที่เราเห็นเห็นอยู่ก็จะเป็นลักษณะโพดำแบบนี้ อ่า นี่ค่ะ คือ signature ของแบรนด์เขาเลย เป็นผ้านะคะ ภายในจะเป็นสีขาว เผื่อเพื่อนๆถูกใจนะคะ ขนาด สิบเอ็ด นิ้วครึ่งเนี่ยไม่ได้เล็กนะคะ เมื่อเทียบกับถ้าเป็นไซส์มินิโดยทั่วไปเนี่ยพี่แอฟมองว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นทรง และขนาดที่กำลังน่าใช้พอดีเลย ถูกใจตรงหูค่ะ กระเป๋าเนี่ยบางครั้งเนี่ย top handle บางรุ่นนี่จะทำมาหูเล็กนิดเดียวใส่มือจับเข้าไปลำบาก แต่ใบนี้หูจับของแบรนด์ Kate Spade ใบนี้หูยาว เวลาหูมันยาวเวลาเราใส่มือเข้าไปอะค่ะ หรือว่าเราจะไปนำไปเป็น คล้องแขน เพื่อนๆนึกออกใช่ไหมคะ เวลาเราคล้องแขนเราก็ยังมีพื้นที่ให้เราขยับได้ ถือว่าเป็นกระเป๋าใบหนึ่งค่ะ ที่น่าใช้มากๆเลย อันนี้พี่แอฟ ทำให้ดูว่าโอเคนะคะ มุมมันไกลๆหน่อย สีสวยค่ะ ถามถึงสีสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบแต่งตัว แฟชั่นจ๋าเลยนะคะ ใบนี้เป็นใบที่แนะนำค่ะ ทำงานได้ ไปเที่ยวได้ หรือประชุมไปเจอผู้ใหญ่สีไม่น่าเกลียดไม่ได้โดดขึ้นมา เป็นอีกใบหนึ่งที่พี่แนะนำค่ะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบนะคะ ถูกใจชอบใจอย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน ช่วงนี้ว่างจากงานประจำก็จะอัปเดตรีวิวสินค้ากันรัวๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ